องค์นี้นะครับจัดโปรพิเศษนะฮะหนึ่งหมื่นนะครับ องค์นี้ผมให้เป็น เอ ศูนย์ หนึ่ง แล้วกัน รุ่นนี้ก็นำมาจัดโปรให้นะครับ น่าจะเป็น ห้าองค์สำหรับวันนี้นะครับ ในการปิดคลิปนะครับ ด้านหน้าด้านหลัง องค์นี้สวยนะครับ แห้งเก่า อ่านะครับ ท่านใดที่ยังไม่มีพระสมเด็จพิมพ์สุโขทัยรุ่นนี้นะครับ ขอแนะนำให้เก็บเลยนะครับ สวยมาก <coughs> องค์นี้เนื้อค่อนข้างแห้งเลยนะฮะ แตกเป็นลักษณะ โอ้โห รากผักชีนะครับ เนื้อแห้ง เนี่ยฮะ พระเก่ามากนะครับ เขามีการ ปริแล้วก็มีการเติมเนื้อนะครับ เลยทำให้ไม่เห็นรอยปรินะครับ โอเคนะครับสำหรับ เอ ศูนย์ หนึ่ง องค์นี้เป็นองค์ที่สองนะครับ รหัส เอ ศูนย์ สอง ครับ พิมพ์สุโขทัยลุงพุทธนะครับ อันนี้จะแก่น้ำมันตังอิ้วนะครับ ผสมแล้วก็เคลือบด้วย นะครับ แล้วก็แก่ผงเกสรนะครับ พิมพ์สุโขทัยนะครับ ท่านใดที่ยังไม่มีรุ่นนี้นะครับ แนะนำเลยครับ พิมพ์ทรงสวยมากนะครับ แห้งเก่า คลาสสิกนะครับ พื้นผิวแตกลายสังคโลกทุกองค์นะครับ แต่เพียงแค่ว่าคราบปูนกับผงเกสรที่ถูกขับออกมาเนี่ย หลังจากที่ระเหยและแห้งกลับไปอีกนะครับ เขาก็เลยไปปกคลุมอยู่ที่ผิวนะครับ ก็ค่อนข้างสวย อ่านะครับ ท่านใดที่ผ่านมาชลบุรีนะครับ ยินดีนะครับ มาเที่ยวชมศูนย์ได้นะครับ มาทานอาหาร มาทานกาแฟ ที่ศูนย์เรามีอาหารรับรองนะครับ มีกาแฟอร่อยๆนะครับ ก็ นะครับ ผมมีเพิ่งได้น้ำผึ้งป่ามานะครับ ก็ สมาชิกนะครับ เขา ไปผึ้งป่ามานะครับ ก็ เรามีให้ทุกท่านได้นะครับ เป็นของฝากติดไม้ติดมือกลับบ้านไปด้วยนะครับ ขวดละห้าร้อยครับ <laughs> นะครับ ก็พิเศษนะครับ จริงๆเขาบอกผึ้งป่าก็โอ้โหแบบ ก็หายากอยู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูองค์ที่สามกันครับสักห้าองค์แล้วกันนะครับสำหรับรุ่นนี้ ก็สำหรับท่านใดที่ชอบน้ำผึ้งอ่านะครับ มาได้เลยขอเป็นพิมพ์ พิมพ์นี้ดีกว่านะครับพิมพ์ใหญ่ องค์นี้รหัส เอ ศูนย์ สาม นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับให้บูชาที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ องค์นี้เป็น เอ ศูนย์ สอง องค์นี้รหัส เอ ศูนย์ สาม นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ด้านหน้าด้านหลัง พิมพ์ใหญ่ก็เหลือไม่กี่องค์แล้วนะครับที่ผม อ่านะครับผู้แกะพิมพ์นะฮะอันนี้เป็นของท่านหลวงวิจารณ์นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับภาพค้าง นะครับอ่ะมาแล้วนะครับอันนี้ก็ จะแกะ มีค่าปูนนะฮะค่อนข้างปกคลุมผงเกสรนะครับ จริงๆพื้นผิวเนี่ย นะครับรุ่นนี้เคยล้างนะครับแตกลายสังคโลกเยอะมากนะครับ แต่เนื่องจาก การคายปูนพร้อมกับผงเกสรเนี่ยเอามาปกคลุมที่พื้นผิวนะครับ จึงทำไม่ค่อยให้เราเห็นได้รอยแตกสักเท่าไหร่นะครับ นะครับรุ่นนี้ก็สวยนะครับพิมพ์ใหญ่ อ่ะไปดูอีกสักสององค์นะครับสำหรับรุ่นนี้ องค์นี้สวยเลยนะครับองค์นี้รหัสเป็น เอ ศูนย์ สี่ นะครับ เอ ศูนย์ สี่ ด้านหน้าด้านหลังครับ องค์นี้สวยนะครับเก็บได้ จริงๆเนื้อเนื้อแท้เนี่ยสีขาวนะครับแต่เขาแก่ตังอิ้ว เห็นไหมฮะพื้นผิวจริงๆเนี่ย เขาจะแตกลายสังคโลกนะครับ ออกเป็นน้ำตาลอ่อนๆนะฮะสีน้ำตาลอ่อนๆรุ่นนี้ ก็เก็บได้เลยนะครับสำหรับรุ่นนี้สวยจริงๆนะฮะองค์นี้โดยเฉพาะองค์นี้หมื่นเดียวเองนะครับไม่แพง วันนี้เอาพระมูลค่าหลัก ค่อนข้างสูงเลยแล้วกันนะครับแต่เราก็อย่าไปพูดถึงแล้วนะฮะมูลค่า นะครับอีกสักหนึ่งองค์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับยังไงก็ต้อง ขออนุญาต ล่ำลาท่านสมาชิกด้วยองค์นี้นะครับ องค์นี้รหัสเป็น เอ ศูนย์ ห้า นะครับ เอ ศูนย์ ห้า นะครับ ก็นะครับทุกวันศุกร์นะครับเราก็จะมาพบกันนะครับผมก็จะนำพระหลากหลายนะครับโดยเป็นพระที่ทันสมเด็จพระจารย์โตนะครับมาแบ่งปันนะครับ ก็ด้านหน้าด้านหลังครับ โอ้โหสวยมากนะฮะองค์นี้สวยนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ทรงเนี่ยกรอบบังคับแม่พิมพ์ชัดเจนมากนะครับ นี่คือของท่านหลวงวิจารณ์นะครับ ก็เก็บได้ฮะ หนึ่งหมื่น บาทเองนะครับราคาไม่สูงมาก อืมนะครับค้างอีกแล้วนะครับอ่ะไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับปิดคลิปด้วยองค์นี้เลยแล้วกันนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามคุณปุ้มในวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับ เป็นช่วงนำหยกคอลเลกชันใหม่ๆนะครับมาแบ่งปันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณท่านสมาชิกทุกๆท่านเลยนะครับ ที่อยู่เป็นกำลังใจให้กันตลอดหนึ่งชั่วโมงเต็มนะครับสำหรับท่านใดที่ผ่านมาชลบุรีนะครับขออนุญาตเรียนเชิญนะครับมาชมพิพิธภัณฑ์นะครับมาทานอาหารมาทานกาแฟที่ศูนย์ได้ นะครับสำหรับวันเสาร์อาทิตย์ท่านใดที่หยุดและผ่านมาชลบุรีนะครับก็แวะมาทักทายพูดคุยกันมาส่ององค์พระสวยๆนะครับ สำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับแล้วก็พบกันใหม่ในวันศุกร์หน้านะครับขอให้ทุกๆท่านที่รับชมนะครับมีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยกันทุกคนเลยนะครับนอนหลับฝันดีครับสวัสดีครับ
และตอนนี้นะคะ ทางสาขาชลบุรีนะคะ เป็นสาขาที่ใกล้กรุงเทพที่สุดนะคะ ก็ทำการเปิดให้ท่านสมาชิกนะคะ แล้วก็คุณลูกค้าทั่วๆไปนะคะ สามารถเดินทางเข้ามาเยี่ยมชม ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่หยกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหยกเก่าหยกโบราณนะคะ รวมถึง พระสมเด็จนะคะ ในกุท่านหลวงวิจารณ์เจียรนัยนะคะ แถมยังมีห้องอยู่ดีมีสุขนะคะ ก็คือมากราบสักการะ รูปเหมือนนะคะ ของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี หลวงปู่ทวดนะคะ แล้วก็พระเกจิดังๆอีกหลายท่านนะคะ โดยชั้นที่หนึ่งนะคะ เราก็จะมีบริการนะคะ ทั้งอาหารเช้าและเครื่องดื่มนะคะ หลากหลายเยอะแยะมากมายนะคะ อร่อยทุกเมนูเลยนะคะ ก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะคะ เราเปิดร้านตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้านะคะ บรรยากาศข้างในก็สบายๆ เป็นกันเอง แอร์เย็นฉ่ำๆนะคะ เราสไตล์การตกแต่งร้านก็นะคะ เรียบๆง่ายๆ สไตล์โมเดิร์นนะคะ โดยทางร้านเราจะยึดคอนเซปต์ของท่านประธานศูนย์นะคะ ก็คือสะอาดระบบระเบียบและพัฒนานะคะ ทางร้านจะเน้นความสะอาดเป็นหลักนะคะ ความสะดวกสบายนะคะ ส่วนเครื่องดื่มนะคะ เราก็ใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพนะคะ เพราะว่าเราใส่ใจในคุณภาพของเครื่องดื่มและอาหาร เพราะทุกคนที่เข้ามานะคะ ก็ต้องการมารีแลกซ์ผ่อนคลายนะคะ ได้มาดื่มเครื่องดื่มอร่อยๆ อาหารรสชาติดีๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ที่ร้านเราตระหนักถึงค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ด้านในก็ยังมีมุมนะคะ สำหรับครอบครัวสามารถมานั่งทานอาหารรับเครื่องดื่มด้านในได้นะคะ บรรยากาศของเรานะคะ โดยเฉพาะอาหารที่นี่รสชาติอาหารนะคะ อร่อยมากค่ะ อยากให้มาลองชิมกันนะคะ แล้วก็ด้านในก็ยังมี ที่นั่งทานอาหาร แล้วก็ มีภาพทอทางก้านะคะ อายุหลักร้อยปีให้ชมด้วยนะคะ มีให้สแกน คิว อาร์ Code นะคะ จะได้ทราบประวัติว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะคะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ ก็ยังมีก้อนหยกดิบนะคะ ที่ท่านเห็นอยู่นี่เป็น หยก Natural Nephrite นะคะ หยกจีนนะคะ เป็นก้อนหยกดิบที่ยังไม่ผ่านการเจียระไนนะคะ แล้วก็ยังมีตู้นะคะ ตู้หยกไทเอ อันนี้เป็นมุมไทเอนะคะ ด้านบนนะคะก็ยังมี พิพิธภัณฑ์หยกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหยกผักกาด หยกหมูสามชั้นตาประทับฮ่องเต้นะคะ หยกเก่าโบราณอายุ หลักหลายพันปีมาให้ชมนะคะ ส่วนด้านบนนะคะ ก็ยังให้ท่านได้มากราบสักการะนะคะ รูปเหมือนนะคะ สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีหลวงปู่ทวด เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ก็ยังมีหลวงพ่ออยู่ดีมีสุขเงินทองเพิ่มพูน จงรวยมั่นคงมาให้เรากราบสักการะขอพร นะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะ ก็ยังเป็นการเปิดกุท่านหลวงวิจารณ์เจียรนัยนะคะ มีพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ หลากหลายเนื้อหลากหลายแม่พิมพ์นะคะ แล้วก็ยังมีหลวงปู่ทวด พระกิ่งปวเรศอีกเยอะแยะมากมายนะคะ ท่านใดที่มาที่ชั้นนี้เนี่ยไม่อยากจะลงกันเลยทีเดียวค่ะ ยิ่งเดินยิ่งเพลินนะคะ ได้ความรู้ด้วยนะคะ แล้วก็มีพระหลากหลายพิมพ์ที่เรายังไม่เคยเห็นนะคะ ถือว่าห้องนี้เนี่ย คุ้มค่ามากๆอะค่ะ วิจิตรงดงามตะการตานะคะ อยากเชิญชวนนะคะ ให้ท่านสมาชิกนะคะ เดินทางมาที่สาขาชลบุรีกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ถ้าท่านใดที่ชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ จะได้มีท่านสมาชิกหลายๆท่านมารู้จักกับสาขาชลบุรีมากขึ้นค่ะ และทุกวันศุกร์นะคะก็จะมีการไลฟ์สดในการแบ่งปันพระสมเด็จวัดระฆังส่วนวันเสาร์ก็จะเป็นการไลฟ์สดนะคะอัญมณีหยกสวยๆโดยเราจะเริ่มเวลา สิบแปดนาฬิกานะคะที่ช่องทางเพจ Facebook Live นะคะชื่อว่าศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดินสาขาชลบุรีค่ะก็ขอเรียนเชิญท่านสมาชิกนะคะมาชมไลฟ์สดนะคะท่านใดที่เห็นคลิปนี้แล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเยอะๆนะคะขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ